มาชมขบวนรถสินค้าขบวนที่ 557 นะครับ มาบตาพุดปลายทางหนองคายนะครับ ข้ามฝั่งไปสปป.ลาวนะครับผม ติดตบไฟกระพริบมาแล้วนะครับ ได้รถจากเป็น QSY 5214 นะครับผม ไม่รู้รอบนี้ขนอะไรนะครับ ไม่ใช่ตู้ปรับอุณหภูมินะครับ มาแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะครับ 557 เนี่ย มาแล้วครับ ผ่านทุ่งหญ้าสะวันนาก่อนเข้าโค้งแสนสุขนะครับ ต่อไปขบวน 853 นะครับ ICD ลาดกระบังไปทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ได้เป็น 5215 นะครับ รถจากอุลตร้าแมนนะครับ ผ่านโค้งแสนสุขมาแล้วนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ